สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากบันทึกธุดงค์ภาคอีสาน พลังเมตตาและอาวุธทิพย์กันนะครับ เป็นเรื่องการเดินธุดงค์ ประสบการณ์ และก็เอ่อคำสอนที่ได้จากหลวงพ่อปานนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นบันทึกที่น่าสนใจมากนะคะ เล่าถึงการเตรียมตัวธุดงค์ อย่างแรกเลยก็คือพิธีบวงสรวงชุมนุมเทวดา ก็จะมีการอัญเชิญเอ่อท้าวมหาราชทั้งสี่ แล้วก็บริวาร อินทกะ อากาศเทวดา เหมือนเป็นการขออนุญาตบอกกล่าว แล้วก็ขอความคุ้มครองท่านนะคะ
ครับผม เป็นการให้ความเคารพก่อนเริ่มเดินทาง แล้วที่สะดุดตาคือคำว่าอาวุธทิพย์ อันนี้คืออะไรครับ ใช่พวกเครื่องรางของขลังอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่ใช่แบบนั้นซะทีเดียวค่ะ อาวุธทิพย์ที่หลวงพ่อปานท่านเน้นมากๆเลยก็คือ บทสวดเมตตัญจะสัพพโล หรือที่เรารู้จักกันว่ากรณียเมตตาสูตรบทเล็กนะคะ ท่านสั่งเลยว่าให้สวดก่อนออกเดินทาง แล้วพอระหว่างทางก็ให้นึกในใจ พอถึงที่พักปุ๊บก็สวดอีก
โอ้ สวดตลอดเลยนะครับ ทำไมถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
คือมีที่มานะคะ เรื่องมีอยู่ว่า พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนบทนี้ให้พระกลุ่มหนึ่งที่เข้าไปปฏิบัติในป่า แล้วโดนเอ่ออรุกขเทวดาแถวนั้นแกล้ง เหมือนเทวดาเขาไม่พอใจไม่อยากให้พระมาอยู่สูงกว่านะคะ บทเมตตานี่แหละค่ะ คืออาวุธที่พระพุทธเจ้ามอบให้
อาวุธ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่หอกดาบ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เลย อาวุธที่ว่าเนี่ยจริง ๆ แล้วก็คือพรหมวิหารสี่
อ๋อ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา
ใช่ค่ะ ต้องแผ่เมตตาออกไปจริง ๆ ด้วยใจไม่ใช่แค่สวดท่องเฉยๆนะคะ จุดสำคัญคือต้องมาจากใจ พอทำได้แบบนี้เนี่ยก็จะเป็นที่รักของทั้งมนุษย์แล้วก็อมนุษย์ พวกเทวดา ผี สัตว์ต่างๆ เขาก็จะเมตตาเรา เทวดาก็จะมาช่วยอย่างในบันทึกก็มีเล่าว่า บางทีก็มีเทวดามาช่วยบันดาลน้ำบันดาลผลไม้ให้ หรือบางทีก็เอาภัตตาหารทิพย์มาถวายเลยค่ะ
อือหือ พลังเมตตานี่ส่งผลได้ขนาดนั้นเลยนะครับ และนอกเหนือจากเรื่องเมตตาแล้ว เห็นว่ามีการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ระหว่างทางด้วย อันนี้ท่านทำยังไงครับ ไม่ใช่แค่เดินดูเฉยๆใช่ไหมครับ
หลวงพ่อปานท่านสอนให้ใช้อตีตังสยานค่ะ
ญาณอย่างรู้อดีต
ใช่ค่ะ คือให้ใช้ญาณดูว่า เอ๊ะ ที่ตรงนี้สมัยก่อนเคยมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วก็บันทึกไว้ แต่ว่าผู้เล่าในบันทึกนี้ ท่านออกตัวว่าท่านไม่ค่อยมั่นใจในญาณตัวเองเท่าไหร่ กลัวว่าจะเป็นอุปาทานไปเองนะคะ
อ๋อ ครับผมเข้าใจได้ครับ
ท่านก็เลยใช้วิธีถามเทวดาแทนค่ะ โดยเฉพาะท่านอินทกะ ซึ่งเป็นเทวดาที่ได้รับมอบหมายจากท้าวเวสสุวรรณให้มาดูแลคณะพระธุดงค์โดยตรง
โห ถามเทวดาเลยเหรอครับ แล้วท่านได้ข้อมูลอะไรมาบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ค่ะ ท่านเล่าว่าพอถามไปเนี่ยก็จะมีภาพปรากฏขึ้นมาด้วยนะ อย่างตอนเดินผ่านแถวสีกุก ท่านก็เห็นภาพค่ายพม่าเก่า สมัยที่มาล้อมกรุงศรีอะค่ะ เห็นภาพทหารพม่า เห็นคนไทยที่โดนเกณฑ์ไปช่วยพม่ารบ ท่านบอกว่าเห็นแล้วสลดใจมาก แล้วท่านก็ยังวิเคราะห์ด้วยนะคะว่า การตั้งรับในเมืองแบบอยุธยาเนี่ยไม่ค่อยเหมาะกับรบสมัยนั้น สู้แบบสมัยพระนเรศวรไม่ได้ ที่ท่านจะไม่ยอมให้ข้าศึกเข้ามาประชิดเมืองได้ง่าย
ครับ มีการวิเคราะห์ด้วย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังไปเจอค่ายของบุเรงนองแถวแถวชอนสนเดชอีก พอตกเย็นถึงที่พักท่านก็จะบันทึกเรื่องราวที่เห็นที่ได้ยินจากท่านอินทกะไว้นะคะ
น่าสนใจมากครับ แล้วพระรูปอื่นที่ไปด้วยกันล่ะครับ ท่านทำเหมือนกันไหม
ทำคล้ายๆกันค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีถามเทวดาเหมือนกัน ทำให้บันทึกของแต่ละรูปเนี่ยเนื้อหามันตรงกัน อาจจะต่างกันแค่สำนวนการเขียนเท่านั้นเอง
อ๋อ แบบนี้ก็เป็นเหมือนการสอบทานข้อมูลไปในตัวนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วอีกอย่างการที่ต้องตั้งใจถามตั้งใจฟังเทวดาเนี่ย มันก็ทำให้พระท่านต้องสำรวมตลอดเวลา ไม่ค่อยได้คุยกันระหว่างเดิน เพราะต้องคอยคุมสมาธิให้อยู่ในระดับอุปจารสมาธิ เพื่อสื่อสารกับเทวดาได้
เป็นการฝึกจิตไปในตัวเลยนะครับเนี่ย ทีเนี้ยมาถึงประสบการณ์ตอนท่านธุดงค์เดี่ยวบ้าง ที่ไปทางอีสานแถวดงลาน อันนี้น่าจะมีอะไรที่เข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนไปเดี่ยวเนี่ยเจอเรื่องน่าทึ่งหลายหลางไหลอย่างแรกคือเจอโขลงช้างป่าค่ะ ประมาณ หกสิบ ตัวได้
โอ้โหหกสิบตัว แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ไม่เป็นอันตรายเหรอครับ
ตอนแรกก็คงมีหวั่นๆบ้างนะคะ แต่ปรากฏว่าช้างที่เป็นจ่าโครงเป็นช้างสีดอ งาสั้นๆหน่อย พอเห็นท่านปุ๊บ กลับทรุดตัวลง คุกเข่า แล้วก็ชูงวงแสดงความเคารพ แล้วช้างตัวอื่นๆในโขลงก็ทำตามหมดเลยค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
ท่านก็มีเมตตานะคะ เรียกช้างว่าพ่อปู่ แล้วก็ถามว่าแถวนี้มีน้ำตรงไหน พ่อปู่ช้างสีดอนีก็เดินนำทางไปที่หนองน้ำใหญ่ แล้วพอท่านลงทรงน้ำ ช้างทั้งโขลงก็ยืนล้อมวงคุ้มกันให้รอบเลยค่ะ
โอ้โห นี่แสดงว่าพลังเมตตานี่ สัตว์เดรัจฉานเขาก็รับรู้ได้จริง ๆ นะครับ แต่เหมือนจะมีเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์ด้วยใช่ไหมครับ อันนี้น่ากลัวไหมครับ
มีค่ะ อันนี้น่ากลัวจริง คืนหนึ่งดึกๆเลยประมาณตีสองได้ มีนกตัวใหญ่มากๆบินมาเกาะที่ยอดกลด ท่านบอกว่าไม่ใช่ทั้งนกแร้ง นกกระเรียนหรือเหยี่ยว คือเป็นนกที่ผิดปกติไปเลย ท่านก็เลยถามท่านอินทกะที่คอยคุ้มครองอยู่ ท่านอินทกะก็บอกว่านั่นน่ะ คือหนังควายที่พวกมีวิชาเขาส่งมาทำร้าย แต่ท่านกันไว้ให้แล้วไม่ต้องกลัว แล้วท่านก็แนะให้เอาไม้แหลมๆแทงทะลุกลดสวนขึ้นไป
แล้วแล้วไงต่อครับ
พุทโธ พลันที่แทงขึ้นไป นกยักษ์ตัวนั้นก็กลายร่างเป็นแผ่นหนังควายผืนเบ้อเริ่มตกลงมาข้างๆกลดเลยค่ะ แล้วท่านก็มารู้ทีหลังว่า พระอีกสองรูปที่ปักกลดอยู่ไม่ใกล้กัน ก็เจอแบบเดียวกันเป๊ะเลย
โอ้เจอพร้อมกันเลย แสดงว่าตั้งใจส่งมาเล่นงานพระโดยเฉพาะเลยนะครับเนี่ย แล้วเจอตัวคนทำไหมครับ
เจอค่ะตอนเช้า ท่านอินตกะมาบอกก่อนเลยว่า เดี๋ยวจะมีคนมาทำบุญนะ เป็นเทวดาไปเข้าฝันชาวบ้านแถวนั้นให้มาใส่บาตรแต่ก็มีอีกพวกหนึ่งจะมาเหมือนกัน ให้รอรับบุญเขาหน่อย สักพักก็มีชายสองคน แต่งตัวดีเลยนะคะ นุ่งขาวห่มขาว มาพร้อมภัตตาหารอย่างดี เป็นอาหารภาคกลางเลยมีข้าวสวย ต้มยำพุงปลาไข่ปลา ดูน่าทานมาก แต่ท่านอินตกะกระซิบเตือนทันทีเลยค่ะว่าสองคนนี้นี่แหละคือคนที่ส่งหนังควายมาเมื่อคืน แล้วอาหารที่เอามาถวายเนี่ยของปลอมทั้งนั้น
ของปลอม หมายถึงยังไงครับ
คือท่านอินตกะบอกว่าที่เห็นเป็นข้าวสวยน่ะจริง ๆ คือทราย ส่วนต้มยำพุงปลานั่น จริง ๆ แล้วคือหนามที่เอามาผูกไขว้ๆกันไว้ คือเสกของมาหลอกห้ามฉันเด็ดขาด
แล้วท่านทำยังไงล่ะครับทีนี้ สถานการณ์ตึงเครียดเลยนะครับ
ท่านก็มีสติค่ะ ท่านก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็รอรับอาหารจากชาวบ้านจริง ๆ ที่ตามมาทีหลัง เป็นพวกข้าวเหนียวปลาร้า ส้มตำอาหารพื้นบ้านธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ แต่พอท่านเริ่มฉันอาหารของชาวบ้านเท่านั้นแหละ หนังควายที่ท่านเอามาปูนั่งอยู่ คือผืนที่ตกลงมาเมื่อคืน มันเริ่มหดตัวเข้ามาเรื่อยๆ เหมือนจะรัดท่าน
อ้าว แย่แล้วสิครับ
ท่านอินทกะก็รีบบอกวิธีแก้ค่ะ ให้เอาน้ำมนต์คือน้ำที่เตรียมไว้สำหรับฉันนั่นแหละ พรมไปที่หนังควาย พอพรมไปปุ๊บ หนังมันก็คลายตัวกลับไปเหมือนเดิม พอท่านฉันเสร็จเรียบร้อย ท่านก็เลยลองเอาน้ำมนต์ที่เหลือเนี่ยไปพรมที่อาหารของชายสองคนนั้นดู
แล้วผลเป็นยังไงครับ
ของปลอมก็ปรากฏเลยค่ะ ข้าวสวยกลายเป็นทราย ต้มยำกลายเป็นหนามจริง ๆ ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ที่โกรธกันใหญ่เลย จะเข้าไปรุมทำร้ายชายสองคนนั้น
ครับ
แต่ท่านก็ห้ามไว้ค่ะ บอกว่าปล่อยเขาไปเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรม อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมต่อกันเลย
สุดยอดเลยครับ ทั้งมีเมตตา มีสติปัญญาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ แถมยังไม่ผูกเวรอีก เป็นเรื่องราวที่เอ่อครบเครื่องจริง ๆ นะครับ ทั้งเรื่องพลังเมตตา เรื่องประวัติศาสตร์ เรื่องสิ่งลี้ลับ ทั้งฝ่ายดีฝ่ายร้าย
ใช่ค่ะ มันทำให้เห็นภาพเลยว่า การธุดงค์เนี่ยไม่ใช่แค่การไปหาที่สงบสงบนั่งสมาธิอย่างเดียวนะคะ แต่มันคือการเดินทางเข้าไปเผชิญหน้ากับอะไรหลาย ๆ อย่างจริง ๆ ทั้งมิติทางประวัติศาสตร์ที่ถูกลืม ทั้งโลกทิพย์ที่มีอยู่จริง ทั้งเทวดาที่คอยช่วย ทั้งพวกไสยศาสตร์ มนต์ดำ ซึ่งบทเรียนสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ พลังของพรหมวิหารสี่โดยเฉพาะเมตตาเนี่ยแหละค่ะ ที่ปฏิบัติออกมาจากใจจริง มันเป็นทั้งเครื่องนำทางแล้วก็เป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย ควบคู่ไปกับการมีสติปัญญาในการแก้ปัญหา
ครับผม
มันก็ชวนให้เราคิดต่อนะคะว่า โลกที่เราอยู่ที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย บางทีมันอาจจะมีอะไรซ้อนอยู่ มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิด ระหว่างโลกมนุษย์ โลกทิพย์แล้วก็พลังของจิตใจเราเองเนี่ยแหละค่ะ ที่รอให้เราไปค้นพบไปทำความเข้าใจมันอยู่